ครับผม แล้วก็คาดหวังว่าปีนี้ปีใหม่แห่งนี้นะครับก็พวกเราก็จะยังได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากพวกท่านทุกท่านนะครับในที่นี้นะครับผมครับ กิจกรรมวันนี้เป็นวันขอบคุณของ ลูกค้าของพวกเรานะครับขอเชิญ ทุกทุกท่านนะครับ ทางใกล้ทางไกลนะครับผมขอขอให้ มีความรื่นเริงและก็ รับสิ่งดีๆที่ทางบริษัทของเราจะมามอบให้แก่พวกท่านทุกๆท่านนะครับผมครับลำดับต่อจากนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ท่านได้ให้เกียรติ มาร่วมงาน กับพวกเรานะครับวันนี้เราก็มี รายการโปรโมชั่นพิเศษนะครับ มีซื้อรถเกี่ยวก็แถมมอเตอร์ไซค์นะครับซื้ออะไหล่ก็มีส่วนลดราคาสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขอให้ท่านได้ลองเลือกดูนะครับผมครับ ขอขอบคุณนะครับทุกทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุน KASETPHATTANA ครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับนะครับท่านแรกจบไปนะครับต่อไปนะครับท่านที่สองนะครับเรียนเชิญนะครับคุณสันตินะครับหอกิติกุลนะครับกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัท G Capital นะครับผม
ครับ
เรียนเชิญครับ
ก็สวัสดี พี่น้องชาว KASETPHATTANA ที่รักทุกท่านนะครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะที่เราได้มีโอกาสมาพบกัน นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ พี่น้องที่ได้ให้รับให้ความสนับสนุน G Capital ได้ดีมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้ G Capital ได้จัดโปรโมชั่นพิเศษมาให้กับพ่อแม่พี่น้อง ที่จองรถเกี่ยวในวันนี้นะครับจะได้รับส่วนลดค่างวดสูงสุดในงวดแรกนะถึง ห้าหมื่นห้าพัน บาท และถ้าออกรถภายในเดือนมิถุนายนจะได้รับสร้อยคอทองคำอีกหนึ่งบาทนะครับนอกจากนี้ในปีนี้ G Capital เองนะครับได้มีบริการสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะครับให้วงเงิน สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะให้พ่อแม่พี่น้องไปใช้ในการประกอบอาชีพนะครับสนใจก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ G Capital ได้ที่บูธของ G Capital นะครับแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดปีใหม่นี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับ คุณคุมาสกินะครับเป็นประธานนะครับของบริษัทมิตซูบิชินะครับได้กล่าวนะครับท่านเป็นคนญี่ปุ่นนะครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับเรานะครับเพื่อให้เป็นเกียรติกับพวกเรานะครับก็ขอเชิญท่านได้พูดสักหน่อยนะครับ ครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ พูดภาษาไทยได้นะครับ
皆さんこんにちは。
สวัสดีนะครับทุกๆท่าน
Uh, my name is Toshi Kumazaki, working for the Mitsuboshi, uh, located in uh, uh, Ibo uh, Rayon.
ผมชื่อคุมาซากินะครับทำงานอยู่ที่บริษัทมิตซูโบชิ โรงงานเราตั้งอยู่ที่ระยองนะครับ
I'm very happy to join this uh, nice and uh, excellent event today and uh, uh, have a, a, a brief speech. Thank you so much.
ท่านมีความรู้สึกยินดีที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้
Uh, we are uh, selling, uh, purchase and selling the belt to not only uh, Thailand but also all over the world.
เราเป็นบริษัทที่จำหน่ายสายพานผลิตและจำหน่ายสายพานไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศไทยนะครับโดยทั่วโลกเราก็จำหน่ายสายพานมิตซูโบชิครับ
Um, um, you can see that, that the machinery, that is uh, some belt in the outside. That's uh, our belt.
ถ้าทุกท่านสามารถดูสายพานเราได้นะครับคือภายในรถเกี่ยวข้าวเนี่ยบางตำแหน่งก็จะมีสายพานมิตซูโบชิของเราติดตั้งอยู่นะครับ
Uh, our belt, I believe, uh, our belt is uh, excellent and uh, uh, long durability life and uh, excellent performance.
ผมมีความเชื่อว่าสายพานของเรามีความสามารถที่สูงมีความสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดีนะครับ
And also, we sell the belt to the uh, not only agricultural machinery, but also uh, automotive and uh, scooters.
เราไม่ได้ขายสายพานให้แก่รถเกี่ยวข้าวอย่างเดียวนะครับในวงการรถยนต์และก็สกูตเตอร์ก็คือพวกมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ต้องใช้เกียร์นะครับเราก็เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายให้อยู่นะครับ
And uh, please uh, see the belt and uh, take a look at the belt and uh, touch the belt. And uh, we are the, uh, we are the, uh, we would like to be uh, number one all over the world.
สายพานเราเชื่อว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับสายพานมิตซูโบชิครับ
Uh, thank you so much. ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอเสียงตบมือด้วยนะครับครับ ก็นะครับผู้บริหารนะครับก็ได้กล่าวนะครับเปิดเรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเชิญนะครับท่านผู้บริหารทั้งสามท่านนะครับ ได้เป็นผู้มอบรางวัลแรก เลยนะครับขอขอเชิญด้านล่างครับเนื่องจากว่าของรางวัลใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวขอเชิญด้าน ล่างเลยนะครับ
We would like to uh, invite you to uh, downstairs for uh, give the
ครับ
to the customer.
รางวัลแรกนะครับที่เราจะแจกกันนะครับ